อ่ะค่ะวันนี้แบบเป็นยังไงบ้างมาร่วมสัมผัสของ
ความยิ่งใหญ่
การแฟชั่นโชว์ความยิ่งใหญ่ของงาน
ค่ะวันนี้ก็มาร่วมLV Fall Winter 2022 นะคะก็เป็นคอลเลกชันของผู้ชายที่เฟย์รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ ไม่เคยเห็นหลุยส์วิตตองจัดงานที่แบบว่าอลังการขนาดนี้มาก่อน
ถูกต้องครับแล้วก็ทางหลุยส์วิตตองเขาก็เลือก Bangkok เป็นแบบว่าสถานที่จัดงานครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบ ยิ่งใหญ่มากๆเป็นเกียรติมากๆด้วยครับใช่ครับฮะ
เห็นแบบว่า ชุดเชิ้ตอะไรเป็นไงบ้าง
โอชุดก็คือ คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันแบบว่าเป็น สุดท้ายของ Virgil นะครับผมก็ซึ่งแน่นอนเวลา Virgil ทำอะไรออกมาก็เป็นที่ติดตามแล้วก็คอลเลกชันเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นตัวตนของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ คือชุดที่ตัวเองใส่อยู่วันนี้ก็รู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ยครับ
อย่างพี่บอยก็เป็นเหมือนสาวแบรนด์เขา
คือก็เราก็ใช้ item ของหลุยส์วิตตองบ้างนะครับผมว่า item ไหนเข้ากับเราเราก็ใช้ชิ้นนั้นอะไรเงี้ยก็มีใช้ครับผม
ค่ะด้วยความที่ครั้งนี้เป็นคอลเลกชันของผู้ชายใช่ไหมคะแต่ว่า เฟย์ก็รู้สึกว่าของความเป็นหลุยส์วิตตองเนี่ยคอลเลกชันผู้ชายผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เหมือนกันก็มีหลายชิ้นเหมือนกันที่รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักดีแต่ก็ยังไม่ได้ลองค่ะว่าจะเข้ากับเราหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวรอชมความยิ่งใหญ่
เดี๋ยวรอชมใช่รอชมพร้อมกับทุกคนนะคะ
ครับผมเดี๋ยวก็รอดูแฟชั่นโชว์ ใช่ครับผม
วันนี้ก็ควงคู่มางานอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ถี่ๆเลยช่วงนี้
ชินแล้วเหรอยังไม่ชินเลย
ก็ มีเป็นบางเป็นช่วงๆครับที่ได้ออกงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วงนี้ก็ ออกด้วยกันบ่อยนิดนึง
ใช่
ครับแต่เป็นจังหวะมากกว่า
เห็นว่าก่อนหน้านี้ ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเหมือนต่างคนต่าง
มีช่วงประมาณ10 วันที่ต่างคนต่างแบบยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่พี่บอยก็ถ่ายละครทุกวัน
เจอกัน ใช่เพราะว่าละครผมกำลังจะปิดกล้องพอดีเนี่ยก็เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อคืนครับก็เป็นช่วงที่แบบถ่ายหนักถ่ายเยอะถ่ายละครนะ
จ้าจ้า
ใช่ครับก็แต่ว่าก็ยังติดต่อคุยกันเหมือนเดิมไม่ได้ว่าแบบก็คุยกันทุกวันแต่ว่าอาจจะเจอมีบางช่วงที่อาจจะเจอกันน้อยลงมีเวลาเจอกันน้อยลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กี่วันคะ
ก็อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณ
คิดถึงหนัก
ไม่
นั้น
ร้อนรุ่มไหมคะไม่เจอกัน
ถึงอาทิตย์ ฮะ แต่ก็เข้าใจครับต่างคนต่างทำงานผมทำงานด้วยเฟย์ก็ทำงานด้วยครับ
ร้อนรุ่มไหมคะไม่เจอ
ไม่ได้ร้อนรุ่มไม่ร้อนรุ่ม แค่คิดถึงเฉย
เกินไปเกินไป
เอานะ
เรียกว่าจับนะ
คุณนักข่าวอาวุโสคุณยิงนะ
เวลาว่างคือจับโทรศัพท์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เวลาว่างก็คือจับโทรศัพท์คุยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่งข้อความหากันพิมพ์หากันอัปเดตกันครับว่าทำอะไรอยู่ทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ตอนกลางคืนก็ได้คุยกันอยู่แล้วครับแต่คุยมากคุยน้อยก็แล้วแต่ช่วงครับ
ก็มี
ก็ส่วนใหญ่ก็เอาคุยแล้วเราคุยเรื่องอะไรคุณเราคุยเรื่องอะไร
คุยทั่วไปไงคุยอัปเดตว่าเฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้
ทำอะไรบ้าง
ใช่ทั่วไป
เออ อัปเดตทั่วไปว่า
เหมือนเวลาพี่ๆคุยกับแฟนนะคะ
ไม่มีจ้า
<laughs>
เฟย์จากพี่ไม่มีจ้า
อ๋อ เสียงหนักแน่นมาก
ต้องถึงขั้นแบบวิดีโอคอลคุยกันทุกคืนจ้าจ๋าจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> เอาจริงๆแล้วผมอะกับเฟย์อะ ก็วิดีโอคอลคุยกันอยู่แล้วครับใช่เป็นอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วเราก็แบบเดี๋ยวนี้เนาะแบบมันก็ ในเรื่องของพอมันมีเทคโนโลยีตรงนี้ขึ้นมาทำให้เราแบบได้เห็นหน้ากันถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบหายความคิดถึงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุยกันก็มีครับแล้วก็อัปเดตกันว่าวันนี้ทำอะไรมาทำงานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแค่เสียงไม่พอหรอก
พี่บอยขอถามเลยเรื่องภาพที่บอกว่าเขาเป็นผู้ทรง
จ้ะ
ผู้ทรงอิทธิพล
อิทธิพลวันนี้เฟย์เขาอยากได้ยินจากปากเราเองว่า
อ๋อ
แปลให้เขาฟังว่ามันทรงอิทธิพลยังไง
อืม
ก็เป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพล
แค่ได้รูปหรือเปล่าวันนั้น ได้
3 คนครับผม
อ่ะอย่างเฟย์ด้านไหน
ก็คือคุณแม่ แล้วก็วันใหม่แล้วก็คุณเฟย์ครับ
ทรงอิทธิพลคือยังไงคะ
อ๋อนี่คือต้องการมาถามตรงนี้เหรอ
นี่ เฟย์ถามให้แล้วเฟย์ถาม
พี่เชื่อว่าเฟย์ก็อยากรู้
เออ
ก็เป็นคนที่แบบเราแคร์ความรู้สึกเป็นคนที่เราแบบว่า ให้ความรู้สึกดีๆมากๆอะไรประมาณนี้ครับ อืม
เฟย์รู้สึกไงบ้างครับพอพี่บอยตอบ
โอเคไหมคะน้องเฟย์เนี่ยคำตอบนี้ตักแบบหูเลยเนี่ย
กับคำตอบนี้
ก็รู้สึกดีใจค่ะก็รอดูต่อไปว่า <laughs> รอดูต่อไปว่าจะส่งอิทธิพลอย่างที่บอกจริงหรือเปล่า
รอไปก่อน
รอไปก่อนเนาะ
ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลย
ทำไมเฟย์กลัวแบบว่าพี่บอยแบบมันเป็นโปรโมชั่นเหรอหรือว่ายังไง
ที่จริงก็ถามอยู่เรื่อยๆนะพี่บอยเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีโปรโมชั่น
อืมถูกต้องผมมีโปรโมชั่นครับผม
เฟย์ก็บอกว่าทุกคนก็คงพูดอย่างนี้อยู่แล้ว
ทำไมเฟย์ดู
ใช่ค่ะ
โปรเดิมราคาเดิมครับผม
สม่ำเสมอ
ความรู้สึกเดิมๆครับผมสม่ำเสมอสม่ำเสมอ
อ่ะแล้วมีจัดโปรเสริมมั้ยมีจัดโปรเสริมมั้ย
เฟย์ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นไหม
6 เดือนที่ผ่านมามีแผ่วไหมคะ
ที่จริงทุกวันนี้ก็ยังสม่ำเสมออยู่
ครับ
เก่งมากค่ะ
จะเพิ่ม หรือจะแผ่วคะพี่บอย
ตลอดไปด้วยตลอดไปด้วย ไม่คือความจริงแล้วเนี่ยคือผมก็ตั้งแต่ที่มาคุยกับเฟย์ผมก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่า ที่เราเคยให้เขาอะมากแค่ไหนอะเราก็อยากจะให้เขาเท่านี้ไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้อยากจะให้ผมก็ไม่ได้ว่าพอมาตอนแรกก็ให้แบบให้เยอะๆเว่อร์ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ให้ ตามความเหมาะสมตามแบบว่าว่า เขาต้องการแค่ไหนหรือเราอยากให้เขาแค่ไหนเราก็ให้เขาตามความเหมาะสมเท่าที่มันควรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้มันคงอยู่ในเลเวลนี้ตลอดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบก็ไม่อยากให้มันลดลงเพราะว่าเดี๋ยวก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวจะแบบกลายเป็นว่า มันก็เป็นคำพูดของที่แบบเวลาคนชอบพูดนะแบบเป็นช่วงแรกช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่าแบบว่าทำเยอะกว่าปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ความจริงเราก็ อยากทำให้มันเป็นอย่างนี้เป็นรูทีนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
อืม
เท่าเดิมตลอดให้แบบคงเส้นคงวาสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย
น้องเฟย์นี่กุมหัวใจเฮียบอยอยู่หมัดเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เฮ้ยเขินอะไรอ่ะ
ก็คือมันเป็นเรื่องของคุณไงก็
ครับผม
ไม่รู้ว่าคุมได้แค่ไหน
อืม
พอหวานอะไรกันขนาดนี้คนก็เลยเชียร์เลยอ่ะเชียร์ไปล่วงหน้าแล้วอ่ะแต่งเถอะเฮียแต่งได้แล้วบอยรอแต่เฮียแล้ว
โอ้
เออ
คือก็อย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนเลยผมก็เอาจริงๆแล้วก็อยากให้แบบค่อยเป็นค่อยไประหว่างเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทุกๆอย่างมันก็มีจังหวะมีเวลามีค่อยๆเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้มันเป็นไปตามแบบธรรมชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่ว่ายังไงบ้างแม่พูดถึง
พาไปเจอแล้วเนี่ย
อ๋อก็วันนั้นเขาก็ไปทานข้าวด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็รู้สึกดีที่แบบว่าคือ เขาก็ได้คุยกันหมายถึงแม่กับเฟย์นะครับแล้วก็ คือเฟย์ก็มีอะไรที่แบบรู้สึกผมก็รู้สึกว่าเออเขาก็ดูแลแม่ดีก็รู้สึกประทับใจก็แม่เขาก็ ไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่เขาก็ผมก็รับรู้ได้ว่าเขา
เชียร์
ก็เชียร์เขาก็รู้สึกชอบเฟย์
ไฟเขียวไปหมด
จริงๆจริงๆเฟย์แอบถามพี่บอยหลังจากทานข้าวเสร็จไหมคะคุณแม่ว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ย
ที่จริงก็แอบถามพี่บอยก็พูดก็ตอบแบบนี้เลยค่ะบอกว่าคุณแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากบอยก็จะแบบเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆถัดไปเรื่อยๆเฟย์ก็เลยยังไม่ได้ฟังเหมือนกัน
คือแม่ผมอะเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อย เป็นคนไม่ค่อยแบบแสดงความรู้สึกหรือพูดอะไรเยอะมากอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามอะนะครับแต่เราก็จะรับรู้ได้ว่าอันไหนที่
เราต้อง
แม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเหตุการณ์ไหนที่แม่จะเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับ ที่ทุกครั้งที่แบบแม่ได้เจอเฟย์ซึ่งช่วงหลังๆก็ได้เจอมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า แม่เขา คือ เขาก็ดู happy เวลาที่ได้เจอเฟย์ ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะเขาอยากมีลูกสะใภ้มานานแล้วหรือเปล่าบอย
โดนแซวสะพ้ายใหญ่กันเต็มเต็มในคอมเมนต์เลยนะ
เออ
คือตรงนั้นน่ะก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยครับที่แม่เขาก็อยากให้เรามีคนที่อยู่ข้างๆเราเป็นคู่คิดเรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้แม่เขาก็ดีใจครับที่เราได้มีคนอยู่ข้างๆแล้วก็ผมว่าแม่เขาก็ดีใจด้วยที่คนข้างๆผมก็เป็นเฟย์อะไรอย่างเงี้ย
อื
เอาทางฝั่งบ้านเฟย์ล่ะครับเขาแบบบอยเป็นยังไงบ้าง
ม <laughs>
<laughs>
ก็ คุณแม่ก็คือที่จริงที่บ้านเฟย์ก็จะเห็นพี่บอยอยู่เรื่อยๆเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาไปรับไปส่งก็ทุกครั้งก็จะแบบสวัสดีทักทายตลอดค่ะก็เรียกว่าทุกอย่างอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในสายตาแล้วก็พี่บอยก็
อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ใช่ครับใช่ครับ
น่ารักน่ารักมาเสมอค่ะคุณแม่ก็รู้สึกว่าโอเคพี่บอยเป็นผู้ใหญ่ก็ดูแบบดูแลดูเราได้
อืม ใช่ความจริงแล้วคือถึงแม้ว่าเราสองคนจะโตแล้วอะครับแต่ว่าทุกๆอย่าง หมายถึงว่าทุกๆการกระทำของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยที่เราคุยกันคบกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่แล้วก็เราก็อยากให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งก็สบายใจด้วยโดยเฉพาะ ผู้ใหญ่ของบ้านฝั่งเฟย์อย่างเงี้ยครับเราก็อยากให้ทางบ้านเขาสบายใจ
ก็เรียกว่าไฟเขียวทั้งสองฝั่ง
ต้องของผมอะเขียวครับ
อ่า
แล้วทางต้องถามทางด้านนี้ฮะ
ของเฟย์ก็เขาก็เหมือนกับจะ เขาเรียกว่าอะไรก็ให้เกียรติตัวเฟย์ด้วยอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบเหมือนแค่อยู่ข้างๆคอยให้คำปรึกษาถ้าเกิดว่าลูกคิดยังไงก็จะค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวลูกอยู่แล้วค่ะ
ก็ happy กับสถานะบูบูตอนนี้
เออ
คุณเนี่ยนะ <laughs> บูบู ก็โอเคครับสถานะทุกวันนี้แบบอย่างความสัมพันธ์ที่เป็นทุกวันนี้ก็ ดีครับเราสองคนก็มีความสุขดีครับก็ ให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาคืบหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้แบบตามธรรมชาติตามที่มันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็ไม่ได้ไปเร่งรีบอะไรมาก
แต่เหมือนมันมีคลิปที่เหมือน
พี่
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
คนก็ชมว่าเหมือนเวลาไปเดทกันไปดูหนังแบบเหมือนเอาน้องวันใหม่ไปด้วยไปกันสามคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ความจริงแล้วเคยมีที่วันใหม่ไปกัน3คนน่ะมีไปสวนรถไฟใช่ไหมครับแต่ว่านอกจากนั้นน่ะที่วันใหม่ไปด้วยอ่ะไม่ได้ไปกัน3คน
ก็มีดูหนังนิดนึง
แต่ แต่จะมีเพื่อนของวันใหม่ไอ้ไม่ใช่ผู้ผิดเพื่อนของเฟย์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปออกมาก็จะเลยเป็น3คนแต่ว่าคือแน่นอนคือพอเฟย์เราผมคบกับเฟย์อย่างเงี้ยผมก็อยากให้เฟย์เขารู้จักกับคนในครอบครัวของผมด้วยรู้จักน้องสาวผมด้วยแล้ววันใหม่อ่ะเขาก็อยากมีพี่สาวอยู่แล้วแหละเขาอยากมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพูดถึงพี่เฟย์พี่เฟย์พี่เฟย์พี่ฟินพี่ฟางอะไรอย่างเงี้ย
งงเลย
อ่ะเฮียเฮียค่ะขออีกคำถามเดียวค่ะ
อ่ะ
เรา
หลังๆออกงานคู่ด้วยกันเยอะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงขอคำถามเดียวก่อน
หลังๆออกงานคู่ด้วยกันเยอะค่ะมีอัพค่าตัวกันบ้างไหมคะ
เออออกงานคู่กันอย่างเงี้ยเลยเรื่องค่าตัวมี up ขึ้นไหมคะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อ ไม่มีเลยของผมก็คือปกติออกงานคู่กันก็ไม่ได้มีราคาแพ็คไม่ได้มีราคาว่าเป็นราคาคู่แล้วด้วยครับก็เรียกว่าถ้าพูดง่ายๆคือราคาใครราคามันก็แค่เอามาชนกันเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ up ไม่ได้มี up ค่าตัวหรือว่าอะไร
ถ่ายรูปไม่ได้นะ